ลงมาดูอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมคะมีคนเขาโพสต์ภาพแมงกะพรุนลอยตายแล้วเขาบอกว่าเป็นหมื่นตัวเลยนะคะที่ชายหาด EOD ของกองเรือยุทธการที่ระยองค่ะลองดูภาพเยอะจริงๆนั่น้
โอ
ลอยตายแบบนี้นะคะตรงนี้คือเอ่อชายหาด EOD เขตพื้นที่กองการบินทหารกองเรือยุทธการที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งถามเลยว่านี่สัญญาณจากธรรมชาติแจ้งเตือนมนุษย์หรือเปล่า เช่นเดียวกันเพจบิ๊กเรียนค่ะก็ตั้งคำถามว่าปรากฏการณ์นี้กำลังบอกอะไรกับมนุษย์มันเยอะจริงๆอ่ะสุดท้ายวันนี้ได้คำตอบแล้วนะคะเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออกลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะล่าสุดนี่เห็นว่าเหลืออยู่บนชายหาดไม่เยอะละ
อืม
แต่ท่านก็ให้ข้อมูลมาบอกว่านี่คือเรื่องปกติพี่ไก่
เอาล่ะครับ
คือท่านบอกอย่างนี้ที่เจอเนี่ยเป็นแมงกระพรุนถ้วยขนาดประมาณ เจ็ดถึงสิบ เซนติเมตรมันเจอแบบนี้มาได้หลายครั้งหากมีสามปัจจัยประกอบกัน หนึ่ง เป็นพื้นที่แหล่งอาหารหรือแพลงก์ตอนมีความสมบูรณ์ สอง มีการทำประมงเกินขนาดทำให้สัตว์นักล่าแมงกระพรุนลดลงแมงกระพรุนเขาก็เลย เยอะเต็มทะเลแบบนี้ สาม ปัจจัยอุณหภูมิน้ำสูงขึ้นก็คือมันร้อนขึ้นนั่นเองแมงกะพรุนก็จะเติบโตได้ดีส่วนที่เกยตื้นเพราะว่าแมงกะพรุนเขาลอยมาตามกระแสน้ำค่ะพอน้ำหมุนเวียนก็พามาที่ชายฝั่งได้เป็นปกติแต่ต้องเตือนนักท่องเที่ยวนะคะเห็นเขาเกยตายกันแบบนี้ใช่ไหม เข็มพิษยังทำงานอยู่ห้ามไปจับ
เป็นแมงกะพรุนกลุ่มหนึ่งที่มันล่องลอยตามกระแสน้ำเนาะพอเรื่องของกระแสน้ำเนี่ยมันมีการพัดพาหรือมีการแบบคลื่นลมแรงมันก็จะซัดพวกเนี้ย
อา
ขึ้นมาเกยชายหาดได้อะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติที่เราเคยเจอ แต่ว่าอันเนี้ยมันอาจจะเป็นในช่วงที่มันเหมือน มีการเปลี่ยนแปลงของเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกสารอาหารที่มันมีเพิ่มขึ้นเนาะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ทำให้ตัวแพลงก์ตอนพืช แล้วก็แพลงก์ตอนสัตว์ซึ่งมันเป็นอาหารของแมงกะพรุนเนี่ยมันมีจำนวนเยอะเนี่ยมันก็เลยเจริญเติบโตได้ดี อันที่สองเนี่ยคือเรื่องของ
ค่ะ
overfishing ก็คือการประมงที่เกินขนาดเนาะถ้าพอมันมันมีการจับพวกสัตว์ที่เป็นเป็นตัวที่ล่าแมงกะพรุนพวกนี้เนาะพอมันมีน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ไอตัวแมงกะพรุนมันก็เจริญเติบโตได้ดี
ตัวนักล่า อา ค่ะ
ส่วนอันที่สามก็เรื่องของอุณหภูมิน้ำเนาะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือรวมๆแล้วก็ประมาณสามปัจจัยไม่ต้องตื่นตกใจครับจริงๆแล้วพอมันเกิดเราก็ไม่ควรไปหยิบเล่นจริงๆเข็มพิษมันก็ยังทำงานอยู่เนาะถึงมันจะตายขึ้นมาเกยแล้วเราก็ไม่ควรแบบเอาไปเล่นไปปากันเนี้ยค่ะ
อืม อืม จะ ไม่อืมค่ะ อ๋อ โอเค